สวัสดีครับผมแอลที่ดินออนไลน์ by เอก ดุลวิทย์วันนี้ผมอยู่ที่ตำบลหนองตากยาอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีผมจะพามาดูโฉนดครุฑแดงบ้านพร้อมที่ดินนะครับสามไร่ขายยกแปลงอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับแปลงนี้คุณพ่อเขาเคยรีวิวไปที่หนึ่งล้านสองแสนบาทตอนนี้เรามารีเมคแล้วครับราคาลดมา ห้าหมื่น บาทนะครับ โอเคผมจะบอกเส้นทางที่จะมาก่อนเลยนะครับเส้นทางข้างหน้านะครับที่เราเห็นเนี่ยสามารถไปเทศบาลหนองตากยาได้นะครับห่างจากแปลงเราเนี่ยสองกิโลเมตรและไปกาญจนบุรีก็สามสิบห้ากิโลเมตรไปกทมสายใต้ใหม่ก็ออกเส้นนี้นะครับหนึ่งร้อยห้ากิโลเมตรครับ ส่วนทางที่เราเห็นเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นสามแยกนะครับแปลงเราจะติดกับสามแยกนี้เลย ทางนี้ก็จะไปเข้า ชุมชนหมู่บ้านเหมือนกันครับ ไปทะลุได้ ไปทะลุเส้น สามสองศูนย์เก้าเหมือนกันครับ ทางนี้ไปทะลุได้หมดเลยทางนี้ก็ไปทะลุกับ เทศบาลหนองตากยาและทางนี้ก็ไปได้ครับแต่ว่ามันจะอ้อมหน่อยส่วนแปลงที่ดินของเรานะครับ แปลงที่ดินของเราเลยคือแปลงนี้ แปลงที่ดินของเราคือแปลงนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะบอกเส้นทางก่อนเส้นทางนะทางนี้ก็ไปทะลุท่าม่วงครับไปท่าม่วงเนี่ย ยี่สิบแปดกิโลเมตรก็เข้าหมู่บ้านไปทางซ้ายก็มีหมู่บ้านทางขวาก็มีหมู่บ้านนะครับมีบ้านคน อ่ามีเพื่อนบ้านอยู่เยอะเลย ส่วนแปลงที่ดินของเราครับ หลักเขตเริ่มต้นนะครับตรงนี้มันจะเป็นมะพร้าวนะครับแนวต้นมะพร้าวนั่นนะไปทางนั้นนะไปจนถึงข้างหลังนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองกิโลเมตรเอ้ยหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเมตรครับ ยิงลึกไปข้างหลังเราเลยนะส่วนหน้ากว้างของแปลงที่ดินเราเนี่ยนะครับ จากต้นมะพร้าวนะจาก ติดถนนเนี่ยติดถนนเนี่ยยาวติดถนนมาเนี่ยครับหน้ากว้างอะนะ มาจนถึงเสาเนี้ยหลักเขตหน้าขวาของเราครับ หน้ากว้างอยู่ที่ยี่สิบหกครับ แล้วจากหลักเขตเสาขวาเนี่ยนะครับ ไปจนถึง นู่นเลยตรงกลางกล้องนะที่ผมชี้อยู่เนี่ยเป็นดงไผ่ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบแปดครับท้ายแปลงที่ดินแล้วก็ตัดอยู่ทางท้ายเนี่ยก็สามสิบเมตรครับ ทิศนะครับทิศที่ที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยคือ ทิศตะวันตกนะครับข้างหลังผมคือตะวันออกทางขวาคือทิศเหนือทางซ้ายคือทิศใต้ ส่วนบ้านของเราที่อยู่ในแปลงที่ดินนะครับเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นครับหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องโถงนะครับ แปลงนี้เลยอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูหลังบ้านกันก่อนว่าเป็นยังไง หน้าบ้านก็มีพื้นที่เหลือๆอย่างนี้เลยครับ ห่างจากคอนกรีตมานะครับ อ่ะ ด้านหลังของเราก็จะปลูกต้นกล้วยปลูกสวนอยู่ย่อมๆนะครับ ไอ้ดงข้าวโพดเนี่ยไอ้ดงข้าวโพดที่เห็นเนี่ยก็เป็นของเรานะครับ ของเราหมดเลยลึกลึกไปข้างหลังนู่นเลยร้อยแปดสิบเมตรนะครับทางขวา นี่นี่นี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะพาเดินเข้ามาทางซ้ายครับพาไปเดินมาอยู่ทางซ้ายของที่แปลงที่ดิน อันนี้ก็เป็นแปลงเพื่อนบ้านเราอีกแปลงหนึ่งนะครับอีกหลังหนึ่ง นี่ครับตอนนี้ผมมาอยู่ทางซ้ายแล้วเนี่ยที่ผมบอก แนวต้นมะพร้าวเลยเห็นไหมครับ แนวต้นมะพร้าวเลย นี่ก็ทางซ้ายครับ นี่ก็แปลงของเรานะครับแปลงดงข้าวโพด นี่ก็เพื่อนบ้านเราครับ อ่ะ ทางด้านท้ายของเรานะครับแปลงเราเนี่ยมีสเมิร์ฟอยู่หนึ่งลูกนะครับหนึ่งตัวอยู่ทางด้านท้ายแปลงเลย ข้างหลังก็จะเป็นดงอ้อยนะครับเป็นดงอ้อยแล้วก็ เป็นวิวบ้านคนก็จะมีบ้านคนอยู่ทางขวาทางซ้ายนะครับมีเพื่อนบ้านอยู่เต็มล้อมรอบเลยแปลงนี้ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด สอง เก้า สาม เก้า นะครับ ไปเดี๋ยวผมจะลองพาไปดูด้านท้ายหน่อย ผมขอตัดนะครับเพราะว่าเดินเดินไกลมากร้อยกว่าเมตร ไปกันครับตอนนี้ผมมาอยู่ท้ายแปลงแล้วนะครับตอนแรกแต่ผมยืนรีวิวอยู่ตรงดงมะพร้าวนั่นนะครับตรงมุมท้ายบ้านนู่นนะครับ นี่ก็เป็นดงไร่ข้าวโพดแล้วครับ ถัดจากไร่ข้าวโพดมาเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ว่างเปล่าแล้ว เป็นที่เปล่าแล้วครับ นี่ก็จะมีบ้านคน มีเพื่อนบ้านนะครับเต็มเลยนี่ก็เพื่อนบ้านเราครับอยู่ท้ายแปลง มีสองสองหลังสามหลังเลยนะครับ นี่ครับหลักหมุดท้ายแปลงเราอ่าหลักหมุดของเราเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงกอไผ่เนี่ยยิงยาวสามสิบเมตรไปด้านหลังเนี่ยนะครับ ไปจนถึงดงต้นไม้เล็กๆนั่นนะครับ เนี่ยด้านท้ายแปลงเราข้างท้ายเราก็จะมีไร่อ้อยนะครับติดกับไร่อ้อยเลย พื้นที่โล่งๆเลยครับท้ายแปลงของเรา มีวิวภูเขาให้เห็นชัดเลยนะครับ นี่มีวิวภูเขาให้เห็นชัดเลย โอเคผมขอจบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ